พยากรณ์ฝนล่วงหน้าสิบมื้อตั้งแต่สิบถึงสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพายุฤดูร้อนมาอีกแล้วพี่น้องสิมาช่วงใดก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานในเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยขอบคุณข้อมูลจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงวันที่สิบถึงสิบสี่เมษายนหกห้า ยอมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนกะสิเฮ็ดให้ภาคอีสานมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนกะสิเฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่จ้า ถ้ามีเรดาร์ออกมากี่จะเช็คให้เด้อจ้าเด้อส่วนสิบห้าถึงสิบเก้าเมษายนหกห้าสิมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคอีสานของเฮาในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนสิส่งผลให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยสิมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาวอีสานทุกท่านระมัดระวังอันตรายขณะเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้เนื่องจากลมค่อนข้างแรงเนาะและอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้จ้าโดยภาคอีสานของเฮาสิเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเอาละจ้าคลิปนี้กีก็มาแจ้งข่าวซ้ำนี้เพื่อให้พี่ๆน้องๆท่านใดที่เดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ระมัดระวังจักหน่อยจ้าคลิปนี้กีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย